อ่า
อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้าน เราพอดีเรามาเจอร้านนี้ เป็นร้านขายลูกชิ้น รอเลื่อนเขาเรียกลูกชิ้นอะไรนะนี่
ลูกชิ้น
ร้านละเป็น
ร้าน รถพ่วง
รถพ่วง
เออ
วันนี้เราก็จะมาอุดหนุนนี่กันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างตอนนี้นี่ขายไปตั้งแต่เช้าเลยใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
ตอนนี้ดู ไปได้เยอะแล้วครับก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะ อุดหนุนนี่แล้วกันก็เอาทั้งหมด20ไม้
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาเลือกเลยว่ามีอะไรบ้างอร่อยอร่อยจริงสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะที่เห็นนี้นะเรียกได้เลยนะครับร้านอิสลามของเรานี่เอง นี่ไหนมีอะไรใส่ไหม
เนี่ยค่ะ
20ไม้นี่
มีถาดใส่ให้ค่ะ
มีถาดใส่ให้นะครับนี่ เพื่อนๆดู ก็ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะ เรียกนี้ซื้อได้เลย นี้เป็นกันเองอิสลามครับ ใช่ไหมนี้
ใช่จ้ะ
นี่ชื่ออะไรเอ่ยนี่
ปฏิมาค่ะ
ชื่อนี้นี่ฟาติมา
ค่ะ
ลูกชิ้นซิ่งนะครับ
<laughs> ค่ะ
2 4 6 8 10 12นี่ ทุกคนดู14 16 18 20ไม้
20ไม้
ไม้ละ5 บาทเอง
ไม้ละ5 บาท
ทุกคนดูถูกๆครับผมเอา20ไม้นะ
ค่ะ
นี่ยากทอดเลยครับแต่สำหรับใครที่จะกินน้ำอัดลมนี่ก็มีนี่ก็มีนี่น้ำแดงน้ำเขียวนี่ ช่างภาพมาดูตรงนี้หน่อย นี่ มีร้านน้ำแข็งมีป่ะเนี่ยมีพร้อม
มีค่ะน้ำแข็งมีค่ะ
โอเคเราไปดูวิธีการทอด ของนิฟาติมากันนะครับนี่เราก็จะใส่หม้อไป แบบนี้ ทอดให้สุก
เปิดหมด ใช่
ส่วนน้ำจิ้มนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมตามนี้เลย
ค่ะ
มีรสหวานกับรสเผ็ด
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่จะ สำหรับเด็กๆก็ผสมกันได้
เด็กๆมีบ๊วยกับซอสมะเขือเทศให้ค่ะ
โอเคครับผม ขายดีไหมนี่
ขายดีอันทำดีแล้วขายดีค่ะ
ก็หมดทุกวันนะ แล้วครับผม แต่ผมก็เห็นแล้วผ่านไปผ่านมานะหมดทุกวัน
จ้ะขายดีหมดทุกวันค่ะ
ตอนนี้วิธีการทอดของนี้
ค่ะ
จะมีหม้อหม้อหนึ่งแล้วก็น้ำมันแล้วก็ลงไปเลยเปิดเตาแก๊ส
ค่ะ
เข้าบ้านประมาณกี่โมงเนี่ยครับประมาณ
ประมาณเข้าบ้านก็ ช่วงเช้าก็จะเข้าบ่ายโมงเข้าไปละหมาด
เข้าไปละหมาด
แล้วก็ช่วงเย็นก็พออาสานก็เข้าบ้าน
ครับผม นี่เป็นร้านอิสลามของเรานะ ร้านอิสลาม รถพ่วง นิฟาติมานะครับ ก็จะขายอยู่แถวบริเวณ ชุมชน
ค่ะ
ระบม
ค่ะ
แล้วก็ไปทั่วบริเวณสี่แยกนพวงศ์
ใช่ค่ะ
ถึงคลองเจ๊กนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ กำลังหิวก็ เรียกนิฟาติมาได้ รถเข็นซิ่ง ลูกชิ้นซิ่ง ก็นี่ กำลังน่ากินเลยครับ ไหนไหนถ่ายหน้า คน <laughs> นี่นานมายิ้มหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองมากินกันว่า มันจะรสชาติอร่อยสมคำล่ำลือที่เขาพูดกันหรือเปล่า เดี๋ยวขอผมสัก2ไม้ก่อนนี่
ค่ะ
ใส่อะไรได้เอ่ยใส่ถุงนะ
ใส่ถุงข้างบนเนี่ยค่ะ
แต่เขาจะมีถุงนะครับเพื่อนๆเนี่ย ทุกคน จะมีถุง เตรียมบรรจุ ให้กับลูกค้า นี่ขายมานานหรือยังเอ่ยเป็นปีหรือยัง
ย่างเลยค่ะ
หรือว่าเพิ่งจะเริ่มขาย
อ่าเพิ่งจะเริ่มขาย
แต่อัลฮัมดุลิลละห์นะขายดีนะครับผมเห็นทุกวันทุกวันขายหมดทุกวันครับ
อันทำเลยละค่ะ ใช่ค่ะ
ก็นี่แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นะริสกี ให้เรามีมือ ขนขวายแค่นั้นเอง นี่ครับดูเหลืองก็ หลังจากที่ขายผมเสร็จก็เดี๋ยวจะไปขายต่อเลย <laughs> ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ
นี่เดี๋ยวขอ2ไม้ก่อนเลยนี่ใส่นี่เดี๋ยวผมไปล้างให้ทีหลัง2ไม้แล้วก็น้ำจิ้มราด
อ๋อใส่อ๋อได้ค่ะ
นิดนึงเดี๋ยวผมไปล้างให้ครับ
เอาอะไรเอ่ยค่ะ
เอาเป็น ลูกชิ้น อันนี้คือจะเป็นตัวอย่างในการ
ใช่
กินว่ามันอร่อยจริงอย่างที่ คนละแวกนี้เขาพูดหรือเปล่า อ่ะนี่เดี๋ยวนี้ใส่น้ำจิ้มให้ผมเลย แล้วก็มาดูผักตากล้องมาดูผัก ผักจะอยู่ตะกร้าหน้ารถนะครับ
ผักสวยป่ะเนาะ
นี่ครับผม ผักสวยแต่ว่าหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่นี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมมีแค่นี้ก็
หมดแล้วค่ะ ค่ะ
เราก็กินแค่นี้
ค่ะ
<laughs> นี่เดี๋ยวผมกิน นี่มาดูต่อ ก็จะเป็นปูอัดกับลูกชิ้น เขาเรียกลูกชิ้นอะไรนะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดค่ะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดโอเคครับผมขอบคุณครับนี้
โอเค ค่ะ
แล้วก็รอครับนี่แล้วเรามาดูเพื่อนๆดูเดี๋ยวเรามาชิมกันว่ามันอร่อย ป่ะอันนี้สาหร่ายกุ้ง
สาหร่ายค่ะ
อร่อยอร่อยนี้อร่อยจริง ลูกชิ้นปลาระเบิด
กระดาษทิชชู่มี
มีเสิร์ฟให้ลูกค้าพร้อมครับนี่ ก็สำหรับเพื่อนๆนะ ใครที่ เห็นพบเห็นนี่ เรียกนี้ได้เลยนะครับร้านฟาติมะ
ค่ะ
ลูกชิ้นซิ่งสำหรับวันนี้ เดี๋ยวก่อน EP หน้าจะเป็นอะไรฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะกด Subscribe กดกระดิ่งสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสายกุ้งครับผมบ๊ายบาย